รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อถูกลืม ไม่เคยคิดจะมีชีวิตที่มัน
ตอนนี้มีซิงเกิลล่าสุดของตัวเองชื่อฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อถูกลืมซึ่งก็จะเป็น ซิงเกิลที่อยู่ในอัลบั้มที่เป็น EP อัลบั้มนะฮะชื่อ Degree of Freedom หรือองศาแห่งความอิสระนั่นเองนะฮะ ประสบการณ์แบบมองไม่เห็นแบบเหมือนตาบอดไปเลยนะฮะก็ช่วงตอนเด็กๆเนี่ยคลุกอยู่แต่ในห้องมืดๆเลยนะฮะฝึกกีตาร์คือมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคนอื่นเขาแบบเวลาเขาเล่นกีตาร์เนี่ยเขาไม่ต้องมามองคอกีตาร์เลยผมก็เลยพยายามที่จะแบบลองปิดตาตัวเองบ้าง แล้วก็เล่นไปแล้วก็เล่นผิดตำแหน่งบ้างอะไรเงี้ยจะปิดตาอยู่ตลอด มัน รำคาญผ้าเลยปิดไฟมืดเลยอยู่ในห้องมืดๆซ้อมกีตาร์อะไรไปเรื่อยนะฮะแต่พูดถึงว่าตรงนั้นมันก็คงไม่ได้มืดสนิทมันก็ มืดระดับหนึ่งนะฮะ ดร.เปิ้ลใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับ ครับ โอ้วันนี้นี่เดินทางเองแหละครับ
ใช่ค่ะบ้านอยู่แถวโซนบางนาค่ะแต่ต้องมาทำงานที่แถวราชดำเนินเนาะที่กระทรวง ก็ใช้รถไฟฟ้าเป็นหลักอะค่ะแล้วก็มาต่อเอารถเมล์ก็โชคดีที่คุณพ่อซื้อคอนโดให้ซึ่งสะดวกต่อการเดินทางติดรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งนะที่เมื่อกี้พูดถึงเนี่ยเพราะว่าคนตาบอดส่วนใหญ่เนี่ยถ้าให้เลือกรถเมล์กับรถไฟฟ้าถ้าเลือกได้เนี่ยคือน่าจะเลือกรถไฟฟ้ามากกว่าเพราะว่ารถเมล์คือมันต้องหาคนบอกสายใช่ไหมคะแล้วลงถึงไหนเราก็ไม่รู้ว่าแต่รถไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีประกาศบอกตลอดเวลาเงี้ยเราก็ไว้ใจได้ส่วนหนึ่งแหละว่าเราจะไม่เลย ก็รถไฟมันสามารถประเมินเวลาได้ด้วยเนี่ยตอนนี้รับราชการนะคะอยู่ที่กระทรวงศึกษาธิการอยู่สำนัก บริหารงานการศึกษาพิเศษ
หน้าที่หลักของสำนักก็คือทำข้อเสนอนโยบาย ด้านการศึกษาสำหรับเด็กพิการและผู้ด้อยโอกาสให้กับของกระทรวงนะก็จะมีแผนข้อเสนอนโยบายที่เกี่ยวกับเรื่องการจัดการศึกษาสำหรับเด็กพิการและเด็กด้อยโอกาส ทั้งเด็กที่อยู่ในโรงเรียนเฉพาะความพิการอยู่ในศูนย์การศึกษาพิเศษ แล้วก็ที่อยู่ในโรงเรียนที่จัดการเรียนร่วมของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานทั้งหมด แล้วก็ยัง ดูแลโรงเรียนที่จัดการศึกษาสำหรับเด็กด้อยโอกาสด้วย เด็กในโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ให้การศึกษาสำหรับเด็กกลุ่มนี้อีกภารกิจหนึ่งนะครับ ซึ่งขณะนี้มีเด็กอยู่ประมาณสัก 350,000 กว่าคน นะครับที่เป็นเด็กที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษ ก็เป็นภารกิจที่จะต้องส่งเสริมสนับสนุน นะให้กับทางโรงเรียนที่จัดการเรียนร่วมด้วยนะครับ
โอ้ยแล้วปกตินี่ไปไหนมาไหนเองอย่างนี้ตลอดเลยป่ะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากเลยครับ
ก็เดินทาง
สถานีต่อไป สยาม สยาม
วันนี้รายการ Blind Taste ของเราจะขอต้อนรับพิธีกรใหม่ซึ่งเป็นพิธีกรผู้หญิงคนแรกของรายการค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทานแกงกะหรี่กัน แต่ไม่ใช่ต้นตำรับอย่างแกงของอินเดียนะคะ ถึงจะไม่ใช่ต้นตำรับอย่างแกงของอินเดีย แต่เป็นผงเครื่องเทศที่ได้เดินทางผ่านยุโรป และมาถึงแผ่นดินญี่ปุ่นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองจัดว่าเป็นอาหารชั้นสูง จนผงกะหรี่นั้นถูกเรียกอีกชื่อว่า Golden Curry เพราะราคาที่สูงมากในสมัยนั้นเลยค่ะ
ซอยนี้แหละครับซ้ายมือ
ค่ะ
เรา
เป็นไงมาถึงกันแล้วค่ะ
มาถึงเรียกได้ว่าเกินครึ่งทางแล้วครับ
ค่ะเดี๋ยวเหลืออีกนิดเดียวค่ะ
ครับ
แล้วก็ตามธรรมเนียมของรายการ Blind Taste อะค่ะให้พี่แมวเนี่ยปิดตาแล้วก็มีประสบการณ์เหมือนคนมองไม่เห็นเนาะ
โอ้ยสบายครับ
สบายใช่ไหมคะ
อยู่บ้านเนี่ยผมหลับตาเดินในบ้านนะ
โอเค
ทุกอย่าง สะดวก
สะดวกชนไหม
ชนจะไปเหลือแล้วสะดวกนี่หมายความว่าแบบรถพยาบาลมารับผมไปโรงพยาบาลได้อย่างสะดวกสบาย
โอ้ โอเคโอเควันนี้เดี๋ยวพี่ทีมงานเตรียมไว้แล้วเบอร์รถพยาบาลแถวๆนี้ก็มีโรงพยาบาลไม่ต้องเป็นห่วงค่ะพร้อมยังคะ
พร้อมครับ
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมโอเคงั้นเชิญค่ะ
ได้ครับ
ลองค่อยๆปิดดู
มา ลุย เราไปกันเลยดีกว่า
ตั้งหลักก่อนค่ะตั้งหลักตั้งสติก่อนแป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยวนะ ผมพยายามจำภาพเดิมๆที่เคยมอง
ใช่เอาให้ถูกทิศ
มันมี ท่อนอะไรอยู่ตรงนี้
ต้องฟังเสียงรถอะค่ะ
เราต้องใช้
เนี่ยข้างหน้าเนี่ยมีเสา
ความ มันต้องเป็นเสาแน่นอน
เนี่ยแก๊ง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 
นี่ โอเค
วางค่ะลองเดินมา
อุ้ย มีอะไรบนหัวป่ะ
ไม่มี รู้สึกว่าเราก็ยังไม่เจอร้านกันเลย
นั่นน่ะสิฮะ เราจะใช้วิธีแบบโบราณไหม
<laughs> อันนี้นะคะ
เหนียวรู้สึกเหนียวแขนไหม
ถึงแล้วในที่สุด
จริงป่ะ
เดี๋ยวลองเข้าไปดูใช่เปล่า <laughs> เป็นบันไดขึ้นมานะคะ ขึ้นมา2ขั้น3ขั้น เย้มาถึงแล้ว
ถึงแล้ว มันมีอะไรในช้อนไหม <laughs> อย่าบอกแม่นะฮะ ผมใช้นิ้ว